สลับซับซ้อนที่สุดเท่าที่มีมาการเลือกวุฒิสภาชุดที่สิบสามของการเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับแต่นี้ไป การเลือกสวชุดใหม่ให้เลือกกันเองและเลือกไขว้กัน ค่าสมัครแทบกระอัก สองพันห้าร้อย คนจนแงนคอรอคอยทำตาละห้อยปวดในดวงมาร พวกมีสตางค์จับจ้องมองตาเป็นมัน ลากสมัครเลือกพวกเดียวกันพวกใครพวกมันพวกมากลากไป ยี่สิบสาขาอาชีพของกลุ่มบุคคล มองดูนั้นไม่สับสนมีสิทธิทุกคนประชาธิปไตย หากค่าสมัคร ห้าร้อยคงพอทนไหว คนจนน้ำตาตกในลดลงได้ไหมเล่าก็ก็ตอ ถึงจะอย่างไรก็ต้องมีวุฒิสภาครองกฎหมายให้ความเห็นมาเป็นหน้าเป็นตาคนเป็นสว ควบคุมบริหารราชการแผ่นดินอีกหนอ นี่แหละหน้าที่สววอนกกต ลดค่าสมัครลง ยี่สิบสาขา อาชีพของกลุ่มบุคคล มองดูนั้นไม่สับสนมีสิทธิทุกคนประชาธิปไตย หากค่าสมัคร ห้าร้อยคงพอทนไหว คนจนน้ำตาตกในลดลงได้ไหมเล่าก็ก็ตอ ถึงจะอย่างไรก็ต้องมีวุฒิสภาครองกฎหมายให้ความเห็นมาเป็นหน้าเป็นตาคนเป็นสว ควบคุมบริหารราชการแผ่นดินอีกหนอ นี่แหละหน้าที่สว วอนกกต ลดค่าสมัครลง
ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านอาจารย์กันพิเชษฐ์ อดีตผู้อำนวยการสถานศึกษาและเป็น นักแต่งเพลงของชาวปราจีนบุรี ซึ่งมีผลงาน ไว้หลากหลายนะครับในการสะท้อนสังคม โดยเฉพาะช่วงนี้ ซึ่งใกล้วาระที่จะ มีการ สมัครผู้ที่จะสรรหาเป็นสว และมีการแต่งเพลงบทเพลง เกี่ยวกับค่าสมัครสวแพงลงช่อง YouTube ความเป็นมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณในคำถามนะครับที่ จากการที่ กกต.ได้ ประกาศ คุณสมบัติของ ผู้ที่จะ ลงสวนะครับสมัครสว นะ เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คุณสมบัติคร่าวๆอย่างน้อย นะ ทุกคนต้องมีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ชำนาญในสาขาอาชีพ ยี่สิบ สาขาที่กกต.กำหนด ได้มาซึ่งสวนะ นะครับ ได้กำหนดลงว่า ต้องมี ยี่สิบ สาขานะครับ ดังนั้นผมก็มาดูข้อหนึ่ง ว่า ค่าสมัครของ การ สมัครสวนี่นะถึง สองพันห้าร้อย บาท นะขอย้อนเล่าย้อนหนึ่งนิดหนึ่งนะครับว่า สวเนี่ย ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สวเรามีครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อย แปดสิบเก้า นะครับ ในชุดแรกนี่มันจะมีเพียง แปดสิบ คนเท่านั้น แล้วก็ ไล่ลากยาวมาจนถึงชุดที่ สิบสอง นะครับ ชุดที่ สิบสอง ซึ่งกำลังจะหมดวาระไปในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด นี้ นะครับ พอผมเห็นค่าสมัครแพงแล้วก็วิธีการได้มาของสวนั้น มันค่อนข้างจะสลับซับซ้อน ถือว่ามันเป็น ประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยทีเดียวนะครับ โดยมีการ เลือกกันเอง แล้วก็ เลือกไขว้ ในสามระดับก็คือตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และก็ระดับประเทศ นะครับ เมื่อมันสลับซับซ้อนอย่างนี้ นะครับ แล้ว ในกลุ่ม ยี่สิบ สาขาเนี่ย ในกลุ่ม ยี่สิบ สาขาซึ่ง ใครมี ประสบการณ์เกิน สิบ ปีนี่ก็จะ ถือว่ามีคุณสมบัติในในสาขานั้นๆอะไรทำนองนี้ นั่นหมายความว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ให้ประชาชน ทุกคนที่มีอายุ สี่สิบ ขึ้นไป แล้วก็มีประสบการณ์ในสาขาที่เขากำหนดนั้นนะก็สามารถที่จะสมัครสวได้ในครั้งนี้นะครับ แต่ค่าสมัครนั้นมันค่อนข้างจะจะแพง ผมก็เลย เขียนเพื่อที่จะสะท้อนไปยังกกต.เพื่อที่จะให้ ลดค่าสมัครลง นะครับ
ตอนนี้ อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ ร้องเพลงแบบสดๆ ไม่ต้องผ่าน YouTube ให้ ผู้ชมฟังกันครับ
สลับซับซ้อนที่สุดเท่าที่มีมา การเลือกวุฒิสภาชุดที่สิบสามของการเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับแต่นี้ไป การเลือกสวชุดใหม่ให้เลือกกันเองและเลือกไขว้กัน ค่าสมัครแทบกระอัก สองพันห้าร้อย คนจนแงนคอรอคอยทำตาละห้อยปวดในดวงมาน พวกมีสตางค์จับจ้องมองตาเป็นมัน ลากสมัครเลือกพวกเดียวกันพวกใครพวกมันพวกมากลากไป ยี่สิบสาขา อาชีพของกลุ่มบุคคล มองดูนั้นไม่สับสนมีสิทธิทุกคนประชาธิปไตย หากค่าสมัคร ห้าร้อยคงพอทนไหว คนจนน้ำตาตกในลดลงได้ไหมเล่ากกต.ถึงจะอย่างไรก็ต้องมีวุฒิสภากรองกฎหมายให้ความเห็นมาเป็นหน้าเป็นตาคนเป็นสว ควบคุมบริหารราชการแผ่นดินอีกหนอ นี่แหละหน้าที่สว วอนกกต.ลดค่าสมัครลง ยี่สิบสาขา อาชีพของกลุ่มบุคคล มองดูนั้นไม่สับสนมีสิทธิทุกคนประชาธิปไตย หากค่าสมัคร ห้าร้อยคงพอทนไหว คนจนน้ำตาตกในลดลงได้ไหมเล่ากกต ถึงจะอย่างไรก็ต้องมีวุฒิสภากรองกฎหมายให้ความเห็นมาเป็นหน้าเป็นตาคนเป็นสว ควบคุมบริหารราชการแผ่นดินอีกหนอ นี่แหละหน้าที่สววอนกกต ลดค่าสมัครลง
ก็หลังจากที่สวชุดที่สิบสองซึ่งจะหมดวาระในวันที่ สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ วันรุ่งขึ้นอาจจะมีประกาศเป็นพระตราพระราชกฤษฎีกาจัดให้มีเลือกตั้งภายใน ห้าวัน นะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าที่ผมแต่งเพลงเนี่ย ก็เพื่อต้องการที่จะสะท้อนไปยังกกต.ว่า ค่าสมัครเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงนิดนึง นะครับ ถ้าหากว่าสักห้าร้อย ผมก็เชื่อว่า คนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับที่มีความรู้ความสามารถแต่ว่าขาด ค่าสมัคร นะถ้าหากว่าลดค่าสมัครลงตามที่ผมได้ร้องเพลงไปนั้นนะก็จะทำให้ จะได้สวที่มี คุณภาพจริงๆนะครับเพราะหน้าที่สวนั้นนะครับถึงแม้ว่า จะ ไม่มีโอกาสได้เลือกนายกรัฐมนตรีแต่ว่ายังมีอำนาจอีกเยอะแยะมากมายอย่างน้อยนะครับก็คือหนึ่ง ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินนะ ประการที่สองก็ให้ความเห็นในการ ตั้งเช่นประธานศาลฎีกานะองค์กรอิสระทั้งหลายแต่นะครับ นะประการที่สามเนี่ยอย่างน้อย นะ ก็ใช้ มีหน้าที่ในการกรองกฎหมายนะครับ นี่ก็คือหน้าที่หลักของ
จึงเป็นอีกสีสันหนึ่งของการเมืองไทยในการสรรหาสว ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ มานิสนับรายงานณัฐนันท์ถ่ายภาพจากจังหวัดปราจีนบุรี